สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องเดล ชาแนลนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เจี๊ยบจะพาน้องเดลไปซื้อรถแม็คโครนะคะ รถแม็คโครรถดั้ม มาเจ้าตัวมานี่ก่อน โมเดลอยู่ไหนแอบอยู่ไหนเนี่ย <laughs> แอบหัวเราะ เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อที่ในร้านนะคะ อาจจะถ่ายให้ดูนิดๆนะคะ เดี๋ยวจะ ไปรีวิวแกะกล่องกันที่บ้านนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะ นี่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  เจนเจนเจอแล้ว เอาแบบไหนเอ่ย
โอ
อัน้นี้เหมือน
เยอะแยะเลยน้องเดว นี่เลือกใหญ่แล้ว
อันนี้รถบดดิน
นี่รถดูด รถดูดข้าว
ฮะอ๋อรถดูดข้าว
รถดูดข้าวอ่ะเดี๋ยวอะไร แบบไหนลองดูสิ เอาเลือกใหญ่เลย
วันนี้อยากได้รถอะไร สรุปมาเจอรถ อันนี้รถทำฟาร์ม อยากได้อีกแล้ว
รถทำฟาร์มจะเอาเหรอเดี๋ยวจะเอารถทำฟาร์มเหรอ ไม่เอามาเดี๋ยวจะเอารถอะไร เดี๋ยวจะรถอะไร
นี่อันนี้รถดูดข้าว อันนี้มาใหม่นะ นะ
เออรถดูดข้าว
มาใหม่ น้องเดลไม่ได้ไปดูดข้าวหรอก
เอาเลือกสิลูกยืน
เฮ้ยแมคโครแมคโครอยู่หลังพ่ออ่ะเอาไหมคะ
<laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรเหรอเยอะ
เอาไหมคะลูก
โหรถเยอะแยะมากเลยโอ้โหแมคโครคันนี้คันใหญ่
คันใหญ่เนาะ
เออมันดูแข็งแรงกว่าตัวสีแดงที่เดวซื้อไป
เนาะ เออ ดูแข็งแรงกว่า
โหเอาแล้วนุ่น
เหมือนกันเลยค่ะลูกอันนี้
มีดำด้วยนะมีรถดำด้วยนะ
เออ
นี่รถดำเนี่ย
นี่รถดำก็มีเดียวนี
เออเห็น่ป่ะมีรถดำด้วยเอารถ
นี่สวย
เอาแมคโครไปกับรถดำมาเห็นไหม โอเคปะ
โอเค สองคันนะคะลูก
ชอบแบบไหน อันนี้ครบเซตเลยดูดิเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้มีรถปูนด้วย
โอ้นี่มีรถปูนด้วยรถยก
นี่แมคโคร โอ้ยแต่ไอตัวเนี้ยมัน มัน มันตักลำบาก
มีรถยกมีรถดั้มเลยเนี่ยเซตนี้มันก็เล่นบนบ้านได้ไง เซตใหญ่เล่นในทราย
เอาไหม เอาไหนคะลูก
เนี่ยดูดิเดี๋ยวดูตรงแม่กันดิ
น้องไปสนใจ อ่ะที่ตัก ที่ตักทราย เอาไหมอันเนี้ย อันนี้กับอันนี้เอาไหนคะ เอาไหนคะ เอาอันนี้
<laughs> นี้ชอบ
เลือกอันใหญ่
ชอบชอบคันใหญ่
โอเคอ่ะ โอเคอ่ะ เอาสองคัน
เอาสองคันเลยเปล่า
สองคันนะครับ
เอาสองคันเลยเปล่า
โอเค
วนไปวนมาสนใจแต่รถเกี่ยวข้าวอ่ะ จะไปเกี่ยวข้าวตรงไหน หืม
ไม่เอา
อะไรคือคืออย่างนั้น
ไม่รู้ ไม่รู้จะไปเกี่ยวตรงไหน
โห รถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยรถเกี่ยวข้าวนุ่นรถโม้ปูน
นี่มีรถโม้ปูน
รถโม้ปูนก็มี ไหนน้องเดียวชอบรถโม้ปูนไม่ใช่เหรอ ฮะชอบไหม
น้องเดลอยากได้รถเคน
อยากได้รถเคนเหรอ
อ่า เนี่ยเพิ่งคุยกับแม่ แต่รถเคนหนูก็ไม่ได้ไปยกอะไรนี่ นี่แบบนี้เหรอ ไม่รู้
เห็นดิอะไรอะเจออะไรอะเฮ้ยเจออะไรอะ
โอ้ยของถูกใจ
โอ้อะไรอะเดียวมันคืออะไรบอกพ่อก่อน
บอกพ่อก่อนคืออะไร
อะไร
หันหันไปคุยกับพ่อดิ
อะไรมันคืออะไร คืออะไรนะ
ฮะหันไปบอกพ่อก่อน คืออะไร
อันนี้คืออะไรนะ
คือ paw patrol
ดังๆสิ ดูชอบไหม อยากได้ไหม เดี๋ยวอยากได้ไหม
อยากได้
ฮะ อยากได้เอาไหมเอาไหม เอาจริงอะ จะไปเล่นอะไรอะ
โอ้โห
หืเอาอันนั้นเหรอเดี๋ยวอันนั้นเหรอ ถูกใจแล้วใช่ปะ
ชอบไหมคะ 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 ชอบ แล้วทำไมหนูนั่งอย่างนั้น ไป เอาอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ โอ้ paw patrol
เดี๋ยวกินน้ำลาย
อืม
สำหรับคลิปนี้ น้องโมเดลขอตัวลาไปก่อนครับ